คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีหมกปลาซิวในหม้อหรือว่าอ่อปลาซิวในหม้อรสชาติอร่อยๆแบบอีสานทานกันนะคะ เครื่องปรุงต่างๆก็จะมีปลาซิวแก้วถ้าซื้อมาจากตลาดก็ล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะแล้วตามด้วยล้างน้ำเปล่าซาวเบาๆระวังปลาซิวจะเละและผักต่างๆก็จะมีผักขยงหรืออีสานเรียกผักกะแยงต้นหอมผักชีลาวใบแมงลักพริกลูกโดดและนี่ก็สำหรับโขลกพริกแกงก็จะมีหัวหอมแดงกระเทียมจีนตะไคร้ซอยและพริกแห้งความเผ็ดตามชอบเติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชาเกลือป่นก็จะช่วยให้พริกแห้งโขลกง่ายขึ้น จากนั้นก็นำกระเทียมหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ลงไปโขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วนำปลาซิวลงหม้อตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกเมื่อสักครู่แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณท่วมปลาซิวถ้าหากท่านไหนชอบซดน้ำก็เติมเยอะๆได้ค่ะและปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะยายแต้วก็จะใส่ผงชูรสตามด้วยน้ำปลาร้าขั้นตอนการปรุงรสก็ให้แม่นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถคนหม้อได้อีกแล้วเดี๋ยวปลาซิวจะเละค่ะ ตามด้วยผักกระแยงผักชีลาวต้นหอม ใบแมงลักลูกโดดแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน สำหรับผักต่างๆที่ใส่ก็สามารถใส่เพิ่มได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยก็เพิ่มน้ำได้ตามชอบ จากนั้นก็กดปลาซิวให้จมน้ำเสร็จแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรง จะใช้เวลาตั้งไฟที่10 นาที เท่านี้เราก็จะได้หมกปลาซิวกลิ่นหอมๆรสชาติอร่อยๆทำง่ายมากๆเลยนะคะจะทานคู่กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็อร่อยมากๆเลยค่ะค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ